เลยทีเดียวนะคะไม่ได้เลือกไม่ได้เลือก
เราพาสาวๆ มา
ไม่ได้เลือกว่าจะตักอันนี้ทิ้งอันนี้ทิ้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ตักไข่งานกาชาด ไปครับไปดูกัน
อ่ะคนได้ตู้เย็นมาตักยังอยู่อีกเครื่องหนึ่ง
ลุ้นรางวัลมากนะครับ
ก็ยังอยู่อีกโอ้โห
เดี๋ยวไปลุ้นกัน คนละร้อย
เราจัดให้สามเครื่องจุกๆค่ะ
แล้ว
วันนี้
นี่
ขอตะกร้าในบ่อหน่อยนะคะถ้าเจ้าหน้าที่เดินตะกร้าขอตะกร้ามาให้ที่บ่อหน่อยนะคะ
ซื้อแล้วหรอกว่าจะไม่ตักแล้วขอนั่งหน่อยเดียวไม่ให้นั่ง
ตะกร้าอยู่ตรงไหนขอตะกร้ามาให้เจ้าหน้าที่
อ่ะไปไปไป
เขาไล่ไม่ให้นั่ง
ในบ่อด้วยนะคะ
ครับครับ
เรียบร้อยนะคะที่ได้รางวัลไปแล้วนะคะตักไว้ก่อนแล้วก็ตักรางวัลคนเดียวนะคะ
อ่ะไปดู แล้วทำไมไม่ไปตักไปซื้อมาเลย
ที่เดินงานนะคะก็ปีนี้แปลกใหม่นะคะมี
ไปซื้อมาเถอะ
จัดนิทรรศการไปร้านรวงนะคะที่ศูนย์กาชาดไปถ่ายรูปไปเซลฟี่ก่อนได้นะคะแล้วก็อย่าลืมแฮชแท็กงานกาชาดสมุทรสงครามด้วยนะคะ
เอาไม่ซื้อก็ไม่ต้องไปไปไปตักแค่นั้น
ที่สำคัญอย่าลืม
งานกาชาดสมุทรสงครามแวะ
โปรโมทจังหวัดของเรานะครับ
ได้ค่ะ
อ่ะ แล้ว
พี่น้องต่างจังหวัดจะได้แวะมาเวียนมาเที่ยวบ้านเรานะคะวันนี้พี่น้องชาวดำเนินได้ พัดลมกลับบ้าน
ไหนไหนตังที่ตูนตังที่ตูน
พี่น้องชาวยโสธรแวะมาเที่ยวได้พัดลม
เอา โอ้โห
อีกแล้ว
ตักเลย
เชิญค่ะขออนุญาตเรียนเชิญคณะกรรมการเหล่ากาชาดนะคะด้านบนเวทีอาจารย์มาลัยก็ได้ค่ะสอรสาวเชิญด้านบนเวทีมอบรางวัลนิดนึงนะคะ
ตักอันไหนก็ตักไปเถอะ
พัดลมพัดลมยี่ห้อค่ะตาลีนะคะ
เดี๋ยวได้มันก็ได้เอง
เดี๋ยวขอดูหน่อยซิว่าสนับสนุนโดยใครเอ่ยเชิญเลยค่ะพี่คะซื้อไปกี่บาท
เชิญด้านบนเลยครับเจ้าที่ชูตะกร้าอยู่นะครับ
ซื้อไปกี่บาทคะ ค่ะบริษัทซิตี้ฟาร์มอินเตอร์ฟู้ดจำกัด
มาซื้อเพิ่มนะครับ อีกหนึ่งร้อย
เจ้าหน้าที่
มาจากวัดประยุวัดประดู่อัมพวานะ
จำหน่ายคุ
ไปลุ้นกัน
คะ
ขออนุญาตนะ
ยินดีด้วยนะคะยินดีด้วย
ขออนุญาตนะครับ
มาครับ
ขอเติมคูปองหน่อยนะครับคูปองหมดแล้วครับเจ้า
ห้าอัน
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
หน้าที่จ่ายบัตรไม่พอนะครับขออนุญาตเจ้าหน้าที่ควบคุมคูปองนะครับ
ช่วงเลย
นี่กลับมาลุ้นรอบสองแล้วนะ
คุ้มแล้วค่ะพี่
อ๋อจะเอามอเตอร์ไซค์กลับบ้านขอให้
คูปอง
เนี่ยหนูรอมอเตอร์ไซค์อยู่เนี่ยใครจะเป็นผู้โชคดีได้มอเตอร์ไซค์กลับ
โชคดีนะครับ รออยู่
ตัก
บ้าน
เอาพ่อแม่พี่น้องนะครับ
ท่านที่ผ่านไปผ่านมานะ
คูปองเริ่มจะหมดแล้วนะครับเจ้าหน้าที่จำหน่ายคูปองเริ่มล็อกแรกล็อกแรกนะครับ
ไปลุ้นกัน
รางวัลในบ่อเอาไข่ในบ่อก็เหลือน้อยเต็มทีแล้วนะคะแต่รางวัลเรายังอยู่อีกเยอะนะคะเนี่ย
ยังอยู่นะครับมาด้านนี้เลยครับ
มาลุ้นครับมาลุ้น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 
วันนี้พัดลมเราออกแบบจุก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 
รู้รู้รู้รางวัลใหญ่
เราอยากให้รางวัลหมดเร็วค่ะวันนี้จริงๆเราอ
รางวัลใหญ่ต้องเป็นแบบไหน
ต้องเป็นแผ่นยาวๆ
ยากให้รางวัลเราหมดพรุ่งนี้
ต้อง
แล้วมี
เราจะได้
ต้องมี
ตาตา
ไปทำ
เขียน
ชาติแล้วมีเขียน
อ๋
ได้อะไรพัดลมหรือรถเขาจะเขียน
อ
ครับบัตรของเราเหลือน้อยนะครับเหลือตรงนี้ตัวเดียว
ไว้
เดี๋ยวสำหรับโต๊ะอื่นรอสักครู่นะคะจะเบิก
ยังไม่ออก
สักครู่
บัตรใหม่มาอยู่นะคะรอสักครู่นะคะ
สักครู่นะครับสักครู่
กอไก่งองู
ตรงไหนมีอยู่ถุงป้ายยี่สิบบาทนะคะเดี๋ยวมาอยู่ตรงบูธเดียวก็ได้นะคะ
งอกองก
ครับ
มีเราขายดีค่ะบัตรก็เลย
นี่ครับ เดี๋ยวเราไปดูรางวัลกัน
ก็
น้อยนะคะเดี๋ยวเบิกบัตรใหม่นะคะ
จะได้อะไร
ก็มา
คูปองเราใช้ได้แค่ภายในหนึ่งวันเท่านั้นนะคะไม่
มาแล้วครับ
สำหรับ
สามารถนำไปใช้พรุ่งนี้ได้นะคะ
นี่
ครับผม
เพราะฉะนั้นท่านที่ซื้อคูปองไปแล้วมาตักไข่ก่อนนะจ๊ะ
ให้มารีบตักไข่เลยนะครับตอน
นี่คือสิ่งที่ได้
ใช่
นี้ไข่เหลือน้อยแล้ว
ไข่เหลือน้อยนะคะเจ้าหน้าที่เริ่มว่างแล้วนะคะ
นี่สิ่งที่ได้มา
นะครับ
แล้วก็ขออนุญาตเน้นย้ำนะคะว่า
ไปดูกัน
มีจุด
ท่านตักไปแล้วห้ามเปิดไข่เองนะคะห้ามเปิดตลับเองนะคะ
ของรางวัลเยอะแยะมากมายนะครับ
ครับ
แต่
ต้องให้เจ้าหน้าที่เปิดเท่านั้นนะคะด้านหน้าเวทีด้านนี้ว่างค่ะคุณควรจะรับว่างนะคะ
ยังไม่ถึงคิวเรา
เสื้อม่วงนี่จะเป็นคณะกรรมการเหล่ากาชาดนะคะ
นี่ครับคือสิ่งที่ได้
อย่ามัวลังเลนะครับคูปองก็เหลือน้อยไข่ก็เหลือน้อย
ขาไก่ โอเคครับใครว่างมาตักได้
ตรงไหนไม่มีตะกร้ายกตะกร้าให้ด้วยนะคะตรงกลางตะกร้าหล่นนะคะ
งานกาชาดจังหวัดสมุทรสงคราม
แต่รางวัล
รางวัลก็